เกือบ10 ปีนะครับของโออิตะตรงนี้มองว่าไงบ้างครับผม
ก็ถือว่าดีใจที่ช่วยทีมเก็บชัยชนะใน 3 นัดใน 4 นัดได้ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเพราะว่าแท็กติกของโค้ชค่อนข้างที่ จะดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้แท็กติกในระหว่าง 2 เดือนนี้ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันแล้วก็ทุกคนสามารถเรียนรู้แท็กติกได้เร็วแล้วก็ทีมก็ผลงานถึงดีได้นะตอนนี้
9 แต้มจาก 4 นัดนะครับผมอยู่อันดับ 3 ตารางมันทำให้ตัวของนิวเนี่ยมีกำลังใจที่ในการต่อยอดกับทีมชาติยังไงบ้างครับ
จริงๆมันก็เป็นกำลังใจดีครับมันก็เพิ่งแค่4 นัดเองในเจลีกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราไปเอาประสบการณ์ ใน 2 เดือนนี้ก็อยากที่จะเอาประสบการณ์จากเจลีกแล้วก็ทีมสโมสรโออิตาเนี่ย มาช่วยในทีมชาติในรายการนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
เข้ารอบเลยไหมเพราะว่าเราก็มีบาดแผลกับจีนเราเคยไปชนะจีนที่บ้านเขาแต่เราก็มาแพ้ที่ เอเชียนคัพ
ครับก็เป็นเรื่องที่ดีเราเจอทีม 3 ทีมที่แข็งแกร่งแล้วในรายการนี้เราก็อยากจะเอาประสบการณ์ ในการเจอทีมที่แข็งแกร่งในรายการนี้ ให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วคราวนี้มี หน้าใหม่ๆติดทีมชาติเยอะเลยเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมทีมก็มีทั้งหน้าใหม่ด้วยแล้วก็หน้าเก่าด้วยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีนักเตะใหม่ๆเข้ามาเยอะที่โชว์ฟอร์มดีในลีกแล้วเข้ามาติด ก็อยากที่จะร่วมงานกับนักเตะใหม่ๆเรื่อยๆครับก็อยากทำผลงานทีมชาติออกมาให้ดีด้วยครับ
พี่กระดก
ขอบคุณมากครับ
ครับ เหี่ยวขึ้นเยอะเลยอะ <chuckles>